ไม่ถึง
มันอยู่
โอ้
เสียงเสียงเหมือนคนอยู่ว่ายน้ำอยู่ในโอ่งอะ
นี่ในโอ่งเหรอ
เป็นในห้องน้ำ
เล่นแอบเล่นใน
เล่นในห้องน้ำ
เนี่ย
ห้องน้ำ
โอ้โหเล่นในห้องน้ำด้วยโอ้ยโคตรฟิน
โอ้ย วินแฟน
ทำงานอยู่เนาะ ไม่
โอ้ยแอบทำงานเวลาเล่นเกม
นะ
ได้เลย
อุ้ย
จ้า
เสียงเท้าใครวะ
ก็ไม่มีปืนช่วยนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เบอร์สี่เราขอปืนหน่อยเบอร์สี่เราขอปืนหน่อย
ได้เอ้ย
เบอร์สี่เราปืนมาให้เราหน่อย
นี่ส้มมาเอาในห้องนี้ส้มมาเอาในห้องนี้ มันขึ้นมาว่ะ
จ้า โอ้โห สวยจ้า
อ่า
Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ cleverpaygame.com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลา ใช้แค่เลข ID ของตัวละครเท่านั้น โปรโมชั่นเพียบ และมีแพ็คต่างๆ มากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติม มีบริการหลากหลายเกมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย
จ้ามันจะขึ้นมาละ
โอเค โอเค เราปาดดู ขึ้นมาแล้วบิ๊ก
อืม รู้จักตัวล่อเปล่ารู้จักตัวล่อเปล่า จักตัวล่อเปล่าไอ้น้อง
เดี๋ยวมันไฟ
เยอะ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 
จ้าส้มชุบนะ
ชุบเลย โอ้โห เข้าหัวเฉยเลย ตายตายกูตาย
น็อกจ้า
โหยาก็ไม่มี ดึงขึ้นมาช่วยก่อน
มันบวกกัน ปะวะ
Thank you.
แกมาก็เจอแค่นั้นแหละ
อุ้ยเชี่ยโดนหลัง
<laughs>
สวย
โอ้ซัดกันเอง
ข้างล่างอีกข้างล่างบวกกันสามตัวจ้า
ต้องลงแล้วล่ะ ต้องลงไปฟันแล้วล่ะบิ๊ก
จ้า ใช่ใช่เก็บของอยู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังลงไป โอ้โหโดนลูกซอง
โอ้โหไอ้เหี้ยหลังอีกบิ๊ก
โอ้สามตัว
สวยบิ๊กอีกตัวหนึ่งโอ้โหตัวเดียว เสียดายว่ะ
เอื้อโดนระเบิดซ้ำอีก
เสียดายจริง
เฮ้ยบ้านผมมีคน วิ่งมาแล้ว
บ้านไหนบิ๊ก
โอ้โห
เข้าไปในบ้าน โอ้ย
สวย เฮ้ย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 
มีเพื่อนอีกไหม
เฮ้ยหลังต้นไม้หลังต้นไม้ น็อกน็อกน็อก
สวย
เอ้าใครยิงไอ้หกใส่วะ
น็อก
เฮ้ย
ผม
จ้าพี่น้อง
กับจ่าตัวหนึ่ง
นอนไม่ได้ทางน่ะ
อุ้ยเชี่ยจ้าบิ๊ก บิ๊ก
แป๊บนึงพี่
บิ๊กมีคนนอกบิ๊ก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห
บิ๊กบิ๊กมาบิ๊กออกมาบิ๊กอยู่ข้างล่าง
กำลังไปช่วย
เหมือนมันจะมาว่ะจ้ะ เพราะมันอยู่บ้านสีส้มละไม่เกิน100
กำลังวิ่งอย่างรวดเร็ว
เมตร บิ๊กมียาปะ
มีแต่ยาพันมาแล้ว
มีคนบิ๊ก อยู่บ้านนี้
หลบหลบหลบ
นักดาบมาแล้ว เฮ้ยเสียงเท้า
จ้าอยู่ตรงหลังห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่
สวยตัวนี้แหละยิงหนูอ่ะ
เฮ้ยนี่เหรอยิงหนูเอ้ยไม่ใช่นี่เหลือยิงน้องบังอาจ
ใช่ดิ ยิงไอ้ส้มยิงไอ้ส้มยิงไอ้ส้ม
เออ
เฮ้ย
ยิงไอ้ส้มได้ไง
มันวิ่งกลางเมืองแล้ว
เก็บของให้หมดอย่างเงี้ย
บิ๊กใจเย็นส้มโดนยิงมาจากบ้านนั้นนะ
อ๋อยิงตายไปแล้วตรงนู้นอ่ะ
นู่นมันยิงมาแล้ว
เอามีอีก
นู่นมันยิงมาแล้ว
20 นาที
ผมยาก่อนไม่มียา
เฮ้ย หลายตัวนี่หว่าไม่ใช่ตัวเดียว แอบก่อน
ส้มอยากเก็บของเฮ้ยจ้าใครอ่ะ
สองตัวเลย ตรงนี้มีสองนะเอ้าเฮ้ยนี่ไงเห็นหัวแวบ อุ้ยเกือบตายแล้วข้างกำแพงเออ
น็อกจ้าน็อก
มีอีกตัวหนึ่ง
บิ๊กตามจ่านะ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ สามมาได้ อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ
จ่าเยอะเยอะเยอะจ่าเยอะ
สลิงขึ้นไป โอ้ยระวังในบ้านยิงบ้านฟ้ามี โอ้ยชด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  โอ้ยโดนระเบิดใครวะเกือบตาย
ระเบิดส้ม
ช่วยเอาเบอร์สี่เบอร์สี่เอาเพื่อนไปไหนอะ
อุ้ยสองตัว
เอาเมื่อกี้เพื่อนซ้อนเราอยู่โอ้โห
ขอเติมยาแป๊บนึง
เพื่อนเดินว่อนเลย
เอื้อ เหลือตัวเดียวแล้วส้ม โอ้ยกอหมดครับ <laughs>
โอ้เบอร์สี่ นาย เดินเหมือนมาริโอเลยว่ะ
นายเคลียร์กันเองนะสองคน
บิ๊
ผมเห็นแล้ว
นายอ่ะ
ก เราไม่เกี่ยวนะ
เมื่อกี้นายซ้อนเราอยู่อยู่ดีอยู่ดีๆนายไปอยู่กับจ่าแล้วอ่ะทั้งๆที่เขาอยู่กันสองคนแล้วอ่ะเพื่อนโอ้ตายแล้ว
<laughs> แถวนี้เหรอ อุ้ยบินไปแล้วบินไปแล้ว นู่นนู่นนู่นยิงตกบนฟ้าเลยนี่ เขาจะมาหาเพื่อนปะเนี่ย เฮ้ยส้มลืมเปิดไมค์
สวัสดีครับอุ้ยหนูขอโทษ
นะ
สวัสดีครับอ้ายเพื่อนมีเพื่อนเปล่าเราจะให้โอกาสนาย1 2 3หมด
เอ้ยเร็วเกิน
แล้วอาจารย์เงียบเลยอาจารย์
เอ้ยอย่า
<laughs>
โอ้ย
ตีกันอย่าตีกันอ้าย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
หู หูไอ้ไม่นายนะไม่ดีนายก็ขยันพูดเนาะ
อาจารย์ถามนิดนึง
จ้ามีคน น็อกจ้ะ
เฮ้ย
บอทบอทบอท บอทบอทบอท
ไม่บอทอะ คน
ไม่บอดไม่บอดคนเอาอะไรมาบอดเนี่ย ดีจ้า
อ่ะแบดไม่ไป สลิงแบบอลิมิต เฮ้ยเสียงเท้าหลุด บ้านฟ้าเนี่ย
ตรงไหน แป๊บนึงโอ้ยหลังบ้านจ้าหลังบ้าน
โอ้ยเขายืนโอ้เขาไม่ได้ใส่หูฟัง
ซ้ายเจอ
โอ้
เหมือนเบอร์สี่เลย
<laughs> วนไปหาเบอร์สี
จ้านี่นี่จ้าดูหนูนี่เห็นไหมจ้าไม่ต้องเข้า
เอาฟันทะลุบ้านเลยเหรออย่างนี้ถ้าเขายืนอย่างนี้เราก็ฟันเข้าไปเลยเด็
เออ ใช่ใช่เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปชาร์จเขา
โอ้ยก็โกงเกินอย่างเงี้ย
เฮ้ยหลังคาหลังคา บ้านนี้จ้ะ
บลื
ชน
ที่หนูมา
น
นึกว่าชลบุรี
เฮ้ยชนรับประทาน
ชนละชน
อยู่ในบ้านเอ้ยวิ่งออกมา
อยู่ไหนกันเนาะ ไปกันเนาะ
โอ้โหไม่น็อกว่ะ ยังเจ็บ
หลายตัวนะจ๊ะ ขวามีอีกตัวหนึ่ง สามตัวจ้ะ
เข้าไปแล้ว
ต้องเอาตัวขวาให้น็อกอ่ะ
มันวิ่งเข้าไปแล้วไม่ใช่หรอ อุ้ย
โอ้โห
ติดหัวเฉยเลย ติดแขนดิ
ไม่เชื่อไม่น็อก
ฉีก เฮ้ยน่าจะยิงได้นะตรงรถอะแป๊บนึง
ไม่เชื่อติดหัวหนู
หัวหนูหัวหนู ติดหัวหนู
มันบั๊กอ่ะเนินเนี้ย
ติดตรงไหนวะ
หนูอะไร
ตอนแรกไม่บั๊กอ่ะ อยู่หลังรถซากรถเก่าคันนึง
หนูนา
หนูนา
โอ้ยบั๊กอะไรเนี่ยโอ้
ตัวรถกำลังจะวิ่งละ
สโมกออกแล้วจ้ะ
โอ้ยมันสโมกสู้เลยเหรอ
เอ้ยบั๊ก
บอกว่าแถบแบบว่ารัก
ไม่ใช่แหละ
โอ้ย
จ้าที่นี้เล่นเป็นวะหนูไม่อยากจะเล่นเลยไอ้ส้มไม่อยากจะเล่นจ้ะ
โอ้ยส้มไม่อยากจะเล่นเลยเหรอส้ม เฮ้ยเอาแล้วไงส้มขับรถไปค้ำๆแถวนู้นได้ไหมมีที่ค้ำไหม เฮ้ยมีตี้ใหม่มาบนหัว หรือตี้เก่าวะ
มาแล้วเหรอจ้ะ
หรือตี้มันวะไม่อยู่ไกลอยู่มันวนไปแล้ว เฮ้ยมา ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสองตัวสองตัว น็อกไปตัวหนึ่ง
สวยจ้ะ
ตี้เดียวกันปะวะ มันมาสองอ่ะเมื่อกี้
ถ้าตีเดียวกันก็เอาก่อนตรงไหนอะจ้ะ
โอ้ยนี่ไงนอนหมอบอยู่นี่เอง
จ้ะต้องออกว่ะ
โอ้ยซ้ำตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเอาใครสโมกให้มันอ่ะ
ตัวนี้ละมั้ง จะซ้ำนะครับ
มันขับ buggy มา ไม่ใช่ buggy โอ้ยมีตัวชุบกันเสร็จแล้ว อุ้ยคนละตีวะ อยู่หลังไอ้เนี่ยหินเนี่ย
เฮ้ย ส้มไปสโมกให้มันทำไมวะจ้าโอ้
โอ้
ใช่
บอกไว้เลยนะเนี่ย บอกไว้ดอกจาน โอ้
จ้าหนูอ้อมซ้ายแป๊บนึงนะ
อ้อมเลยอ้อมเลย
ได้คิวนี่จ้า
แค่มันไม่ได้ชุบ
หนูหาตัวมันอยู่
อยู่ซ้ายวันนี้
สวยจ้า
หมดหมด
มันเอาดาเซียมาจ้าโกหกหนูอะ
โอ้ยเหรอเมื่อกี้ได้ยินเหมือนบักกี้เลย
โกหกจ้าโคตรโกหกอะส้ม
โอ้ยจ่าเป็นคนไม่โกหกผู้หญิง
เออ
ระวังระวังจ่า จ่าระวัง
โอ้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 ยังใส่เกาะหนึ่งอยู่เลยส้มใส่เกาะอะไรอยู่
จ่าระวัง นุ่น จ่าไปเอา airdrop ดิ
จ่าจะเอาเก็บเกาะจากสีส้มก็ได้นะ
เฮ้ย
จ่าไปเอา airdrop จ่าจ่า
ขอเสื้อมือสองหน่อย
เฮ้ยจ้า มีคนเก็บไปแล้ว
อะไร เอา
เฮ้ย ทำไมมันมีศพตรงเนี้ยมันโดน airdrop ทับตายเหรอ
<laughs> โดน airdrop ทับตายแหละถ้างั้นน่ะ
จ่าดูดิจ่าดูจ่าดูจ่าดูส้มไม่ได้โกหก
แล้วของยังอยู่ไหม
ไม่อยู่ของก็ไม่เห็น
อ้าว นี่ไงของก็เห็นอยู่นี่ไงเก็บละหมดเกลี้ยงเลยเหลือหมวกสามอ่ะ
เอ้า ส้มไม่เห็นนะจ่าเก็บไปเลย จ่าเก็บไปเลย ส้มเล่นหน้านี้ได้ป่าวะ
ชีวิตขาดแคลนหมวกสามไม่ได้
โอ้ยชีวิตขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
อืม เฮ้ยมีตัววิ่งซ้ายฟรี อย่าล้าผมให้
โอ้ ขาดเม็ดเดียวเอง
อย่าล้าผมขอร้องอย่าล้าผมผมไม่ชอบ
มันไม่โดนสักเม็ดเลยวะ
ซ้ายน่าจะมาอยู่นะ อุ้ยซ้ายอีกตัวหนึ่งส้มเห็นแล้ว Watch out! ยิงไม่โดนสักนัด
โอ้ยคนนี้มันดึงเวลา
จ้าเราจะโดนซ้ายเข้านะ ซ้ายมันหลุดมาตัวหนึ่ง
หลุดมาแล้วเหรอเฮ้ยมันชนส้มแล้วเดี๋ยวกำลังกลับไปช่วยส้มรอแป๊บ
จ่าน็อกหนึ่ง
กำลังไป
จ่าใต้บ้านหนู
โอเค แป๊บแป๊บ
อยู่ไหนวะจ้า
ไอ้นี่มันถึงบ้านนี้ละ ส้มดู ตรงนอกวงไว้นะเฮ้ยผูกสองตัวอยู่นี่ครบละ
โอ้ เอาไงดี
สองตัวฝั่งนี้เดี๋ยวจะดูสองตัวนี้เอง
จะเอาสองก่อนเหรอ
ส้มดูฝั่งนู้นไว้
จ่าวิ่งซ้าย
ฮะ
มันวิ่งมาบ้านนี้ละ
ใครวิ่งอ๋อเออส้มดูไว้จ่ารอยิงไอ้ตัวนี้ก่อน โอ้ย บงบังบงบังอยู่หลังแท้งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านตรงนี้ตัวหนึ่ง เข้าบ้านไปหมดละ
แต่ส้มขึ้นเขานี้นะ
บ้านนี้กับบ้านนี้ มาไม่ติด
จ่าน็อก จ่า
ว้ายิงไม่โดนมันอะ
น็อก
เฮ้ยมันอยู่ที่หมดเลยสองตัวว้าเกือบตาย
น็อกหนึ่งจ่า
โอเค เหลือตัวข้างล่างละ
อยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านตรงนี้
วิชาสามดาบ
มาดีอ้ายมา อันนี้อ้ายยิงผมอ้ายสแนปยิงผม
ขึ้นชั้น บ นละ พิว พิว ไฟไหม้ตายไฟละ
ปิ้ว ปิ้ว
เอ้าโห อุตส่าห์ปาไฟ ไฟอุตส่าห์เผา จบกันที่ทำมา